สบายดีทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณสองโมงกับสองนาทีพี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้นาตาลีสิพาพี่น้องไปอันลาบมันหานาทีกับตันอาตำบักทั่วทอดไข่เจียววันนี้มาพากเอาเว้าเอาเด้อทุกผู้ทุกคน มันผิดหรอก ทางอัน อันโทรศัพท์ หน่อยหนึงมันบ่มีเสียงเลยมาเว้าเอา
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
นี่เพิ่นเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ครบชุดคือเก่าแต่งอยู่แต่งกินคือเก่าพี่น้องอยู่คือเว้น
มีไข่สองหน่วยสองฟองว่าซั่นซะ
ไข่ทอดไข่น้ำตาลมะพร้าวมาที่มาใส่ตำ
แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลอันบ่ใส่ออกมาโชว์ซื่อๆ
ถั่ว อันนี้มันมันนี่นะว่าสิลาบ
บักถั่วแล้วก็มันเดี๋ยวเพิ่นสิลาบ
ทอดไข่ก่อน
อืม
นี่ก็เครื่องปรุงอันนี้บอกนำเตรียมมาแล้ว
เครื่องปรุงเพิ่นมะกอกมะเกก สบายดีคือเก่าเพิ่นว่า เพิ่นสระผมใหม่เด้อทุกคน ก็เลยมัดผมจั่งซี้เพิ่นปิดผมงอกเพิ่นไว้เพิ่นยังบ่ได้ย้อมเพิ่นเลยละเอาจั่งซี้ ข้างหม้อกระทะเพิ่นสิทอดไข่ พู้น หม้อเพิ่นก็เดือดไวๆได้คันแม่นว่าเราบ่ คันแม่นว่าเราบ่พากเอาสิได้ยินเสียงอยู่เทลงไปมันก็ดังจวดโลดเดะ เพิ่นตีไข่บัดนี้ ทั้งตีทั้งเว้าไปนำนั่นล่ะ พู้น เว้าไปนำตีไปนำ คือกระทึกอยู่ งวกหน้างวกหลัง พู้น เว้าจ่มไปตามภาษาเพิ่นนั่นล่ะ ไปเกิดมาก็ไต่ดูสงสารเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว มีลูกบ่มีผัว พู้น จักเว้าหยังล่ะพู้ปากตีแวบๆอยู่เทลงไป ไม่ว่าเพิ่นสิทอดไข่ก่อนน่ะเด้ แล้วก็เพิ่นก็ ทอดไข่สุกแล้วก็สิมาอ่าลาบมันเพิ่นว่าหั้นนะ ลาบมันต้น โอ้ เพิ่นก็ปิ้นข้างนั้นปิ้นข้างนี้อยู่ ปิ้นไป อืมเว้าไปนำจ่มไปนำจักจ่มหยังบ่ได้ยินนำดอก อืมพู้นเพิ่นเอาเพิ่นเฮ็ดกล้องเพิ่นอีกเลย แล้วแล้วเพิ่นว่า ก็ระวังแหน่เด้อตีนถิ่นทางตารางน่ะระวังแหน่เด้อ เออเอาลงแหน่ อายบ้านอายเมืองแหน่ เพิ่นสิปอกมันบัดนี้นะสิมาลาบ คือว่าล่ะเป็นอิหยังเขาเจ้าว่าน้อ <laughs> เป็นผู้หญิงตีน ผมให้ลำเกี้ยงตีนถิ่นให้ลำเพียง เป็นกระเทยก็ว่า เป็นกระเทยตีนผมให้ลำเกี้ยงตีนถิ่นให้มันเพียงคือกัน พู้นทั้งกินทั้งปอก มันก็จะแข็งแน่ละละปูปอกไปนำมันแห้งไปนำ มันติด พู้น ปอกนำ ปิ้นไปนำหมุนไปนำ เพิ่นสิเปิดกล้องไว้นะบัดนี้เอาลงไปเอาอีกแล้ว สำลิงถือมะพร้าวหาว เพิ่นแล้วเด้บัดนี้นะ ไวเนาะแป๊บเดียว นางก็สิมาลาบแล้วบัดนี้ มือเพิ่นก็อยากดำจักหน่อยเพิ่นปอกมันเด้ พู้น ยำไปนำแน่เบิ่งกล้องนำนางก็ได้ ซับไปซับมานั่นล่ะ ผ้าเพิ่นผ้านางมีดนางก็ดำดำเนาะคือสิบ่แซ่บ พู้น งวกหน้างวกหลัง ชิ้นนางก็คือว่าฮื้อขึ้นฮื้อลงเนาะ มันมันลามมันยากเด้พู้นปิดกล้องอีกแล้ว เพิ่นบ่ได้ตัดเด้อเพราะว่าคันตัดออกมันนั่น มันก็สิยากมันยากตอนเราพากย์เสียงเรายังบ่ถนัดนะพี่น้อง ย้านมันหลุดไปทางอื่น แล้วมันก็สิบ่ตรงกันแน่ตัวเราเว้าหั้นนะเราเลยบ่ตัด ขออนุญาตบัดคำเด้อคลิปนี้เด้อ พู้นหาจานมาใส่อิหยังวะ เอาลองอีละกล้องนะพู้นเปิดอีเลย พู้น เพิ่นได้จานโอ้เพิ่นสิใส่เพิ่นสิเทใส่หั้น ขวดลง ขวดลง น้ำตาลเยอะขึ้นย่อย่อขึ้นย่อลงอยู่ อันนั้นมักพริกป่น โอ้ นางก็บ่มักหลายปานใดดอกใส่น้อยเดียว มะกอกนางใส่มะกอกคือลาบไก่นี่ได้ทุกคน พู้น เพิ่นก็เว้าอยู่ตอนเปิดกล้องแต่เราผันมาพากย์เนาะเพิ่นว่าถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งนี่เด้อเพิ่นว่า ก็ ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกผู้ทุกคนเพิ่นว่าให้ให้เงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาอะไรให้ได้ ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาให้ได้ให้ได้อั่นสร้อยชิ้นใหญ่ส่ำแขนเด้อเพิ่นว่าจั่งซั้นเพิ่นปรารถนาให้พี่น้องแต่ว่าตอนนั้นบ่ได้ยินเนาะมาพากย์เอานำหลังแล้วบ่ได้ยิน แป้งนัวว่าซั้นละลืมแล้ว บ่เห็นมาแต่เว้าหั้นนะ อืมใส่ไปโลด แนวมัก น้ำตาอา น้ำปลา โอ้ ปลาแดก ปลาแดกนางก็อยากเบิดนั่นแหละ มันมันก็จะขาวจักหน่อยเด้อทุกคน แล้วเดี๋ยวติใส่หยังแหน่บัดนี้นะลืมเบิ่ง เอาคนเข้าไปคนเข้าไป คนน้ำแนงมองกล้องน้ำแน่ พูนอ้าวเบอร์จังเอาพูนพูน อ้าวเบอร์ยัง เบอร์ยังเนาะทำวิ่งยังเวนสองหน้าสองหลัง เอาไปคนเข้าไป พูน โอ้นั่งใส่ต้นหอม พอนั่งกับข้าวนี่มันค่ำเลยเด้ทุกคน ข้าว ข้าวลง อืม มือนั่งบิดเลยได้บ่ได้ใส่ห้อยบ่ได้ใส่มีดหั่นได้ คนเข้าไป คนเข้า นั่งกระนุงเสือเนาะ หัดหูคอกึ่งเดิงทำลิงนุ่งเสือ โอ้ จักบ่พอดีแล้ว <laughs> ยัดใส่โลดเสือก็ได้ ซีม โอ้เบิดซะสี่ดิ้วยัดเข้าปากนะ นั่งเสียยังต่อไปบัดนี้นะ เพิ่นนั่งให้เบิ่งคือข้าวอะไรคือข้าวอุกลวกแท้เนาะเฮ้ย เอาปิดอีละกล้องเอาอีละพุ่น ระวังทั้งระวังตีนฉินทั้งตารางเด้อ เพิ่นสิตำบักถั่ว ขูดกระเทียม อ่าอิหยังตั้งดำๆน่ะลืมเบิ่งอีหยังมันคือบ่ทันบ่ ตอนแรกน่ะใส่บักพริก ต่อมาน่ะใส่กระเทียม สุดท้ายจักใส่หยังบ่จื้อเจ้าของก็ได้ เออเอาลงแน่ตีนฉินนั่น ตำเข้าไปตำ ตำเข้าไป อืม บักถั่วนางกะสิเอามือยุ้มแล้วได้อพูนพูน มือนางใหญ่ๆพูน มือนางบิดปับบิดปับ อืมเมาไปขี้กุกขี้งวยตามภาษานางนั่นล่ะ โอ้ ตาม เอาปิดอีละกล้องนะ คือปากแดงเธอ พูนตามเข้าไป <laughs> ไปจากหัวจะคือชาวลูกควงเข็นผายนะโว้ย พูนใส่ยังบัดนี้นะ ตะกี้นางเคยอันนั้นลงควงเข็นผายได้นางนะ ดังไฟอันอันเงาไม้ไปบ้านนะลูกลูก ตังเบิดลำไม่ไปบ้านไม่ไม่ไปบ้านตายได้ทุกคน ลงควงเข็นผายมุนมัวในยามนี่บ่ยามนี่แหละ ตาดูนี่แหละ อันน้ำตาลใส่เหรอเออใส่อีกน้ำตาลคนละอันเนาะ คนละเมนู อันอย่างนั้นนะรสดีเพิ่นใส่หน่อยหนึ่งจำได้อยู่ น้ำปลา แมงวันตอมไข่เจียวนาง อืม ใส่เข้าไป ลืมหยังบัดนี้ อันนั้นก็น้ำ น้ำปลาแดกบ่ อ้าวซองหยังอีกบัดนี้ ตำเบิดมื้อตำเบิดเว็น มีแต่กินกับกินละนางน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพู้น บ่ซีมบ่ อ่าตำเข้าไป จักเว้าหยังพอเลยง่วงหน้าง่วงหลังตามประสาของนางนั่นล่ะ เออซีมแล้วพู้น เบิดแต่มือสองนิ้วยัดเข้าพู้น แซ่บอยู่บ่พู้นปิดกล้องอีกแล้วพู้นขออนุญาตบัดคำเด้อทุกคนคลิปนี้ตัดบ่ได้ปิดอันพอปล่อยรั่วเลยเพราะอันตัดแล้วมันสิย้วยมันสิบ่ตรงกับเราเว้าหั้นนะ เทเลยพู้น อืมขวดเข้าไป ใครอยู่บ่ได้ยินเสียงขวดดอก แล้วแล้วบ่ไปกินไปบัดนี้ ปิดอีกแล้วพู้นปิดอีกแล้วพู้น อืมพี่ฮอดป่าฮอดพี่แล้วฮอดต้นมะขามแล้วลมพัดนางหัวเถิกหัวล้านเอาลงไป ติบข้าวน้อยนางก็บ่ได้ปะนะไปประจำ โอ้ ซี้หยังน้อบัดนี้ กินเข้าไป เสียทีบ่ได้ยินเสียงเลาหยำบัวนะทุกคนบัวน่ะกรอบกรอบได้ ยำคลอบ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  บ่ได้ยินเลยโอ้ยเสียดายเด้ ลมก็พัดนางนะพัดหัวล้านนางน่ะพัดขึ้นพัดลงอยู่ กินไข่เจียวมันละพวก ไข่เจียวนางก็แซ่บแซ่บได้ พวก ยัดเข้าโลดปากนางกว้าง ทั้งยัดเข้าทั้งมือเข้าพู้นเสิร์ชผมลงไปพู้น พู้นนางบ่ได้ย่อยได้เด้อ พู้น ทั้งมือปัดหน้าปัดผมคำเข้านางก็บานเพ้อเว้อบักใหญ่ทุกคน เป็นเสเป็นชามากินคำใหญ่เท่านางเอ้ย พู้น ยัดข้าวต้นผักต้นหนึ่ง เข้าไป โอ้เพิ่นน่ะผักบังอันของอาหารเพิ่น พู้น อืม ที่เขานางวางใส่ก็บ่คัก ตอนนี้นาตาลีมายืนอั่นเว้าอยู่มายืนพากย์อยู่ แคมไร่นาพี่น้องอยู่แคมรั้ว ลมพัดจักหน่อยคือเก่า พากย์สองเทื่อนี้แหละเดะ เว้าอะนะ มันบ่คักก็มาเว้าใหม่อีก พู้นกินเข้าไป ค่ำแล้วเด้อพี่น้องตะเว็นอยากแดงแล้วเดะ เพื่อลงเพื่อลงแล้วกับผมผู้แลข้ามเติบเด้อทุกคน มันมาเสียเวลา ผมนั่งกระเซิดกัน ปัดขึ้นปัดลงอยู่ แต่ก่อนนั่งสิอั่นบ่ได้เอาผมหน้าม้าลงเลยพี่น้อง นางย้านมันบ่บ่เข้ากับใบหน้าเพิ่นว่า หากเอาลงแน่บัดนี้น่ะโอ้ แต่ค่านางเฮ็ด YouTube เอาลงแต่กี้นั่นบ่ได้เอาลง อืม ผมนางก็ยังงอกเป็นนางง่วงหน้างอแล้วคือขาวจนพูนมีในหน้าผากนะ นางก็แซ่บๆได้กินนะผู้ลาวใส่ลาวใส่ ลาบมันต้นก็แซ่บได้ มันหานาทีแหละทุกคนเอิ้นมันต้น พู้น มันก็นัวๆคือข้าวลาบไก่นี่แหละ พู้นยัดบัวขยำกรอบกรอบกรอบ อืม ตอนนี้นาตาลียืนอยู่นี่ก็ลุกเลยทุกคน อืม จักว่านำผู้ใดผู้ตอนงามหมอกๆเจ้าก็ป้อมกา อืม โอ้ โอ้สงสัยมีคนถามเพิ่น อืม ยัดข้าวปากน่ะกว้างๆเนาะ พูดงวกปี้เลย โอ้เสียทีนางบ่ได้ยินเสียงนางหยำบัวเนาะหลายอันเติบ พู้น จักชี้หยังพู้พู้ ชี้ตามประสานางนั่นแหละ กินเข้าไปพอแล้วบ่อิ่มแล้วบ่บ่ลาบ่ คือสิลาแล้วล่ะเบิ่งนะ นั่นน่ะ สิหาลายไปแล้วบัดนี้นะ อืม จักคือสิเป็นอยากไปแล้ว พู้น ยัดข้าวไข่นั่นนัวนัวได้ไข่เพิ่นทอดเพิ่นปรุงใส่รสดีใส่อ่าแป้งนัวคักแน่พี่น้องนัวๆพู้นนางสะบัดผมอีกแล้ว เสื้อนางก็งามตอกงอกอยู่ทุเตรียมฮู้คอนางพอดี ลางเทื่อก็เว้าไปนำยิ้มไปนำถือบัดหัวก็หัวพี่น้องถือบัดยิ้มก็ยิ้มนางก็ตามประสาของนางนั่นล่ะ พู้น พู้น หน้านางก็ขาวกกคอก็ดำๆเนาะ เอากินเข้าไป ยัดข้าว อืมเลียมือน่ะเบิดสองมือ สงสัยนางจะไปปะแล้วเด้อทุกคนนางเบิ่งจั่งซี้นะพู้น นางเบิ่งเวลานางสิไปปะได้แบบนี้นะ
ลาบมันตูด บ้านเขาเอิ้นมันตูดเลย
พู้น อันลาบมันนางก็แซ่บแซ่บได้พู้นพู้นปากนางก็พูดว่ากว้างเบิดแต่คำข้าวคำหนึ่งยัดเข้าพู้น ยัดเข้าแล้วบัวก็เบิดว่านเบิดคืบหนึ่งเลยพู้น พู้นผักอีกพู้น เออสงสัยเพิ่นสิลาเลยแบบนี้นะ จำได้อยู่ ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้ออื่นพ้อกันใหม่เพิ่นว่าซุผู้ซุคนถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งไว้ชมแหน่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แหละ สบายดีสวัสดีค่ะเด้ ปิดกล้องอีกแล้ว